เป็นเด็กน้อยครับมีคนไปเห็นแล้วไม่สบายใจเด็กน้อยไปสูบกัญชามาเป็นบ้องเลยฮะอยู่ที่พัทยาเนี่ยฮะภาพนี้
อืม
โอ้โฮ
โอ๊ย
นี่ฮะ คือคนเห็นแล้วก็บอก
ยังเล็กอยู่เลยอะ
เฮ้ยมันขนาดนี้แล้วเหรอ
อืม
บ้านเมืองเรามันขนาดนี้แล้วหรือนะฮะนี่มีน้องหมาอยู่ด้วยนะไม่รู้น้องหมานี่มึนไปด้วยหรือเปล่านะตรงกลางเนี่ยคือเด็กน้อยสองคนครับสูบกัญชาจากบ้องไม้ไผ่ริมชายหาดพัทยาใต้ที่บางละมุงชลบุรีวันนี้มีความคืบหน้านะครับเจ้าหน้าที่พม.ตำรวจสาธารณสุขฝ่ายปกครองไปช่วยเหลือหนึ่งในนั้นเอาเป็นว่าชื่อเด็กชายเอ็มนามสมมุติละกันน้องคนนี้นะฮะอายุสิบขวบ เจอน้องกำลังนอนหลับอยู่บริเวณริมชายหาดห่างจากจุดที่นั่งสูบกัญชาในภาพประมาณร้อยเมตรจากการตรวจสอบประวัติปรากฏว่าเด็กชายเอ็มคนนี้เนี่ยเพิ่งหนีมาด้วยนะ
อืม
หนีมาจากศูนย์บ้านพักเด็กและครอบครัวบางละมุงครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่พาตัวน้องคนนี้ไปให้คุณหมอเนี่ยตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบางละมุงแล้วก็ส่งน้องเนี่ยกลับไปที่ศูนย์บ้านพักเด็กและครอบครัวบางละมุงดูแลต่อนะฮะ และน้องก็ต้องอุ้มหมาไปด้วยแบบนี้นี่เขาพาหมามาด้วยหรือเปล่านะฮะส่วนนักสังคมสงเคราะห์ที่มาช่วยเหลือน้องคนนี้บอกว่าเด็กชายเอ็มเนี่ยเป็นเด็กที่เคยได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพจากบ้านพักเด็กและครอบครัวชลบุรีแต่ด้วยปัญหาเรื่องที่ครอบครัวเนี่ยไม่สามารถดูแลเด็กได้ประกอบกับเด็กก็ไม่มีพ่อไม่มีแม่ด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม
น้องก็เลยมีปัญหาพฤติกรรมส่วนตัวส่วนเรื่องกัญชาคนสงสัยเยอะ
อืม
ไปเอามาจากไหนใครแนะนำใครเอาให้
อืม
ค่ะ
เรื่องนี้ตัวเด็กยังไม่ได้ให้ข้อมูลครับ
เป็นเด็กที่ ครอบครัวเนี่ยให้การดูแลไม่ได้ค่ะไม่มีพ่อแม่เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราก็เขาก็คือทำดำเนินการตามพรบคุ้มครองเด็กอะค่ะสองห้าสี่หกอะค่ะก็คือเป็นเด็กที่ควรได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพค่ะถ้าเด็กที่มีปัญหาพฤติกรรมก็คือตั้งที่เราทำงานมาก็เจออยู่เรื่อยๆอะค่ะส่วนหนึ่งก็คือมาจากที่เด็กมีปัญหาพฤติกรรมด้วยแต่ว่าพฤติกรรมจะเป็นในรูปแบบไหนก็แล้วแต่เคสที่เราเจออย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะขณะที่รองนายกเมืองพัทยาท่านว่ายังไงฮะท่านบอกว่าปัจจุบันเนี่ยปัญหาคนเร่ร่อนเด็กเร่ร่อนเนี่ยจริงๆแล้วในพื้นที่เราทำงานแล้วก็แก้ไขร่วมกันกับกระทรวงพม.มาโดยตลอดนะครับแต่ด้วยปัญหาสิทธิมนุษยชนกฎหมายบางข้อทำให้ไม่สามารถจัดการแบบเด็ดขาดได้ทำได้แค่ขอความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าอ่ะเดี๋ยวส่งคนเร่ร่อนไปอบรมไปเรียนวิชาชีพแต่คนเหล่านี้คุณผู้ชมมันเป็นปัญหาเรื้อรังจริงๆ
ค่ะ
คือเข้าไปได้ไม่นานเขาก็หนี
อื
ค่ะ
เข้าไปเขาก็หนีออกมาอีกนะฮะหลังจากนี้เนี่ยเมืองพัทยาอาจจะต้องกลับมาทบทวนมาตรการเรื่องนี้กันใหม่นะฮะจริงๆไม่ใช่แค่พัทยานะ
ม อืม ใช่
กทมก็เพียบเลยนะถูก
นี่ล่าสุดนะคะ ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณย่าของน้องด้วย คุณย่าเล่าแบบนี้ค่ะ บอกตกใจมากที่เห็นข่าวว่าหลานเนี่ยไปสูบกัญชากับเพื่อน แต่ย่ายอมรับนะว่าหลานเป็นเด็กขาดความอบอุ่น คือไม่มีคุณพ่อคุณแม่คอยเลี้ยงดู พ่อแม่ของน้องแยกทางกันตั้งแต่น้องอายุแค่สามขวบอะค่ะ พ่อหนีไปมีเรื่องหนี้สิน แม่ก็ไปอยู่ระยอง ส่วนน้องเป็นเด็กเรียบร้อยนะคะ ย่าบอกพูดจาเนี่ยมีมีครับตลอด
ครับ
ตอนน้องอายุเจ็ดขวบเนี่ยเริ่มมีพฤติกรรมลักขโมยของเริ่มไปติดเพื่อน
อืม
ย่าตัดสินใจส่งหลานไปให้บ้านพักเด็กและครอบครัวกะว่าจะให้ปรับพฤติกรรมให้ดูแล
อืม
ไปอยู่ไม่กี่วันเองค่ะหลานก็หนีออกมา
อืม
จนเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนหลานก็พยายามจะเก็บเสื้อผ้าหนีออกจากบ้าน ทีนี้คุณย่าไปห้าม ปรากฏย่านี่แหละถูกหลานถีบเนี่ยๆดูยังโชว์รอยอยู่เลยทั้งถีบทั้งต่อยเอาหมวกกันน็อกตี
อืม ครับ
จนกระทั่งคุณย่าเองได้รับบาดเจ็บเลยค่ะ
มีความคาดหวังอยากให้หลาน กลับมา แบบปรับปรุงนิสัย แล้วกลับมาอยากมาอยู่กลับมาอยู่คุณย่าไหม อยากเขาอยากให้เขาเป็น
คงกลัวเดี๋ยวกลัวมันฆ่าทิ้ง
อืม
อยากให้เขาก็เอาพ่อแม่เขาเอาไป
อืม
พ่อแม่เขามันเป็นกรรมสิทธิ์ของแม่เขาอยากให้อยากให้เขาเป็นเด็กดีกับตัวกับใจซะสิ่งอันไหนที่ไม่ดีก็ มันเพิ่งมามา มาแย่ตอนเดือนที่แล้วนี่เองนะพ่อนะ
โอ้
โอ้เรื่องใหญ่นะเนี่ยอันเนี้ยเนาะ
ใช่ฮะ
อ้าวกัญชาเสรีนะต้องดูแลค่ะ
อืม ครับ
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้